สวัสดีครับคุณผู้ชมรายการสุดสัปดาห์กับ VOA มาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้เสาร์ที่ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ตามเวลาประเทศไทยเราออกอากาศสดจากห้องส่งที่กรุงวอชิงตันนะครับและมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้ครับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ครับ จีนสัญญาจะสนับสนุนเมียนมาให้เปลี่ยนมาสู่ระบอบประชาธิปไตย และ รองประธานาธิบดีแฮร์ริสของสหรัฐปราศัยเน้นเรื่องเศรษฐกิจเป็นครั้งแรกที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาในการแข่งขันเป็นประธานาธิบดีอเมริกัน และวางมวยกันแล้วนะครับนักการเมืองตุรกีกรณีไม่พอใจรองหัวหน้าฝ่ายค้าน เรามีข่าวเกี่ยวกับการเมืองไทยเช่นกันนะครับสื่อนอกแนะนำให้ชาวโลกรู้จักอุ๊งอิ๊งว่าอย่างไรบ้างและเทียบเส้นทางตระกูลการเมืองเขมรกับชินวัตรในยุคของอุ๊งอิ๊งและฮุนมาเน็ต นอกจากนั้นแล้วปิดท้ายรายการวันนี้นะครับข่าวเรื่องของฟอสซิลนะครับที่เปิดเผยความมินิมอลหรือว่าความเล็กจิ๋วกว่าเดิมของมนุษย์โบราณในเกาะในประเทศอินโดนีเซียทั้งหมดในรายการสุดสัปดาห์กับ VOA Thai วันนี้ครับ คุณเยี่ยมยุทธวันนี้เราจะมา
ครับ
warm up ด้วยการเมืองโลกนะฮะก่อนที่จะเป็นเรื่องของการเมืองไทยเริ่มต้นที่จีนนะฮะเพราะว่ารัฐมนตรีต่างประเทศของจีนนั้นเยือนเมียนมาแล้วก็เยือนไทยด้วยในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่ครับก็เป็นที่จับตามองของสื่อหลายสำนักนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐมนตรีต่างประเทศจีนหวังอี้นะครับที่กล่าวว่าจีนนั้นพร้อมจะสนับสนุนเมียนมาให้กลับมาสู่หนทางประชาธิปไตยรวมทั้งช่วยให้เกิดแผนระดับภูมิภาคเพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตในประเทศเพื่อนบ้านของไทยแห่งนี้ด้วยครับ หวังอี้แสดงทัศนะดังกล่าวที่งานแถลงข่าวหลังจากเดินทางไปเมียนมาและได้พบกับผู้นำรัฐบาลทหารพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ในสัปดาห์นี้ตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ รัฐมนตรีหวังกล่าวในแถลงการณ์ที่มีล่ามแปลโดยระบุว่าจีนจะยังคงมุ่งมั่นในการนำสันติภาพและเสถียรภาพกลับมาในเมียนมา สื่อทางการเมียนมารายงานเมื่อวันพฤหัสบดีว่าจีนให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนด้านเทคนิคและให้ความช่วยเหลือเรื่องการจัดทำสำมะโนประชากรก่อนการเลือกตั้งที่อาจจะเกิดขึ้นในปีหน้าหากเป็นไปตามแผนที่มีอยู่ในปัจจุบันครับ ทั้งนี้เมียนมาประสบความวุ่นวายตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2021 เมื่อกองทัพก่อรัฐประหารล้มรัฐบาลพลเรือนที่มาจากการเลือกตั้งโดยเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้การเดินเข้าสู่แนวทางประชาธิปไตยอย่างเต็มตัวของเมียนมานั้นต้องยุติลงครับ รัฐมนตรีหวังที่เข้าร่วมการประชุมระดับภูมิภาคที่ไทย กล่าวว่าจีนสนับสนุนแผนสันติภาพที่ได้รับความตกลงร่วมจากองค์กรอาเซียนของประเทศสมาชิกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพื่อหาทางออกให้กับวิกฤตในเมียนมาครับ
ครับต่อด้วยข่าวการเมืองอเมริกันกันนะครับก็เป็นที่ทราบกันนะครับว่าการเมืองอเมริกันนั้นเข้าสู่ช่วงใกล้การเลือกตั้งประธานาธิบดีเข้าไปทุกทีทุกทีนะไม่ถึง100วันแล้วนะเพราะว่าจะมีการเลือกตั้ง5พฤศจิกายนแล้วก็สัปดาห์หน้าคุณผู้ชมก็จะมีเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองอเมริกันเพราะว่าพรรคเดโมแครตนั้นจะจัดการประชุมใหญ่วันจันทร์นะ19สิงหาคมซึ่งจะเป็นการประกาศว่าคามาลาแฮร์ริสซึ่งตอนนี้เป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยจะเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของเดโมแครตในการชิงธงประธานาธิบดีในการเลือกตั้งนะครับแล้วก็เธอก็ไปทำการบ้านมาถึงนโยบายเศรษฐกิจแล้ววันนี้ก็เป็นวันฤกษ์ดีที่แถลงนะเรื่องนโยบายเศรษฐกิจของคามาลาแฮร์ริสโดยรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสนั้นเปิดเผยถึงแผนเศรษฐกิจของเธอในวันศุกร์นะครับที่ต้องการให้มีการลดภาษีต่อคนอเมริกันส่วนใหญ่และปกป้องผู้บริโภคจากการขึ้นราคาสิ่งของจำเป็นโดยร้านค้าต่างๆตลอดจนการสร้างที่อยู่อาศัยราคาไม่แพงให้กับประชาชนนะครับแฮร์ริสซึ่งแข่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐในนามพรรคเดโมแครตประกาศแผนเหล่านี้ที่รัฐนอร์ทแคโรไลนา
ครับ
ซึ่งถือเป็นการกล่าวสุนทรพจน์ด้านเศรษฐกิจ
And as President of the United States,
ครั้งแรกของ เธอในฐานะแคนดิเดตประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ
it will be my intention to build on the foundation of this progress.
แฮร์ริสเสนอด้วยว่าจะใช้มาตรการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้ที่มีลูกอ่อนระดับทารกนะครับ
And key
คิดเป็นมูลค่า 6,000 ดอลลาร์
to creating this opportunity economy
แล้วก็จะลดภาษีให้กับครอบครัวที่ต้องเลี้ยงบุตรรวม
is building up our middle class.
ทั้ง จะทำให้ค่ายาที่ต้องออกโดยแพทย์นั้นมีราคาลดลงด้วยนะครับ
It is essential.
รองประธานาธิบดีสหรัฐผู้นี้ยังเรียกร้องให้เกิดโครงการที่มีการสร้างบ้านใหม่ 3 ล้านหน่วยใน 4 ปีจากนี้และต้องการให้มีแรงจูงใจทางภาษีต่อผู้ที่สร้างบ้านที่มีลูกค้าเป็นผู้ที่จะมีบ้านของตนเองเป็นบ้านหลังแรกคุณยำ ยุทธ
When I am elected
ครับ
เธอ พยายามที่จะชนะในรัฐนอร์ทแคโรไลนา
president, I will make it a top priority
นะซึ่งเป็นรัฐสีแดงซึ่งก็คือรัฐของฝ่ายพรรครีพับลิกัน
to bring down costs and increase economic security for all Americans.
ในการเลือกตั้งประธานาธิบดี 5 พฤศจิกายนนะแฮร์ริสกล่าวว่าเศรษฐกิจนั้นยังแข็งแกร่งดีแต่ราคาสินค้านั้นแพงเกินไปและให้คำมั่นว่าเธอจะมุ่งทำงานให้ชนชั้นกลางครับ
As president, And key to creating this opportunity economy is building up our middle class.
เธอใช้คำว่า
It is essential.
เศรษฐกิจเพื่อโอกาสนะหรือว่า opportunity economy นะ ครับ
The middle class
บอกว่าเรา จะสร้าง
is one of America's greatest strengths.
เศรษฐกิจที่ดิฉันเรียกว่าเศรษฐกิจเพื่อโอกาสด้วยกัน
And men
บอกนะฮะว่าการสร้างชนชั้นกลางจะเป็นเป้าหมายที่นิยามการเป็นประธานาธิบดีของเธอ และบอกด้วยว่าเชื่ออย่างยิ่งว่าเมื่อชนชั้นกลางแข็งแกร่งอเมริกาก็จะแข็งแกร่งนะครับ อย่างไรก็ตามครับรอยเตอร์สรายงานว่าแผนของแฮร์ริสนั้นน่าจะเจออุปสรรคจากภาคเอกชนแล้วก็นักการเมืองในสภาคองเกรสครับ เพราะว่าในอดีตนะฮะสภาคองเกรสเคย พิจารณาแผนคล้ายๆกันของโจไบเดนแล้วก็ปฏิเสธแผนเหล่านั้นมาแล้วนะครับแฮร์ริสโจมตีอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่จะเป็นคู่แข่งของเธอในสนามเลือกตั้งประธานาธิบดีปีนี้ว่านโยบายของทรัมป์ที่จะใช้ภาษีนำเข้ากับประเทศต่างๆนั้นจุดหมายปลายทางก็คือจะทำให้สินค้าที่จำเป็นต่อประชาชนอเมริกันนั้นมีราคาแพงขึ้นนะครับ แต่ว่าฝ่ายทรัมป์ก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆนะฮะมีตัวแทนออกมาแก้ต่างนะโดยเควิน แฮสเซตและสตีเวน มอร์ที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจของทรัมป์นั้นกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่านโยบายของแฮร์ริสนั้นจะทำให้เกิดเงินเฟ้อรุนแรงขึ้นแล้วก็สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจนะครับพวกเขากล่าวว่าการที่แฮร์ริส เสนอสิทธิประโยชน์
I don't know if you heard the question. You've spoken about God saving your life, that I feel
ระดับมูลค่า สูง 25,000 ดอลลาร์ให้ กับผู้ซื้อบ้านเป็นครั้งแรกเขาบอกว่า
and something happened because that was a miracle.
นี่แหละจะทำให้ราคาที่อยู่อาศัยแพงขึ้น
I never looked that way. The audience was massive that was in front of me.
นะครับ นักการเมืองรีพับลิกันกล่าวโทษไบเดนแล้วก็แฮร์ริสที่ ผ่านมาว่าทำให้เศรษฐกิจนั้น
Particular book that was a
เผชิญกับภาวะเงินเฟ้อ
as you all know.
การแถลงเรื่องเศรษฐกิจของแฮร์ริสครั้งนี้นั้นต้องการที่จะดึงแรงสนับสนุนจากประชาชนในวงกว้างที่ต้องการทำงานหารายได้มาให้เพียงพอกับรายจ่ายโดยคนกลุ่มนี้มักจะเห็นว่าฝ่ายรีพับลิกันนั้นมีนโยบายเศรษฐกิจที่ดีกว่าแล้วก็มีความกังวลนะต่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่อยู่ข้างหน้า นักการเมืองรีพับลิกันบางรายและตัวแทนภาคเอกชนจำนวนหนึ่งบอกด้วยว่านโยบายบางเรื่องของแฮร์ริสนั้นเช่นเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วก็สินค้าจำเป็นนั้นมีความประชานิยมมากเกินไปคุณยมยุทธ
ครับ
มาดูความเห็นขององค์กรที่ไม่ฝักใฝ่การเมืองนะครับชื่อ Committee for a Responsible Federal Budget ก็คือเป็นเรื่องของงบประมาณที่มีความรับผิดชอบนะครับเป็นหน่วยงานที่ไม่ฝักใฝ่พรรคการเมืองกลุ่มใดระบุว่าเศรษฐกิจของแฮร์ริสนั้นน่าจะก่อให้เกิดการขาดดุลสุทธิ 1.7 ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง 10 ปีจากนี้ และตัวเลขดังกล่าวนั้นอาจจะสูงขึ้นเป็น 2 ล้านล้านดอลลาร์ถ้านโยบายเรื่องที่อยู่อาศัยนั้นเปลี่ยนจากแผนชั่วคราวเป็นแนวทางปฏิบัติถาวรนะครับ
ครับ
และอย่างที่
แนวทางเรื่องของการเลือกตั้งที่อีกไม่ถึง100วันเนี่ยก็น่าจับตามองจริงแล้วตั้งแต่การประชุมพรรคที่จะเริ่มในสัปดาห์หน้าเนี่ยหลังจากนั้นก็คงมีความเคลื่อนไหวมากขึ้นน่าดูเลยครับ
ครับ ใช่ ครับก็เราบอกว่าจะ warm up ด้วยข่าวการเมืองต่างประเทศนะแต่ข่าวต่อไปของคุณเยี่ยมยุทธเนี่ย เหมือนยกหนึ่งเริ่มขึ้นแล้วนะครับ
ครับ ใช่ครับยกหนึ่งที่ว่านี้ไม่ใช่ยกหนึ่งการเมืองนะครับนี่คือยกหนึ่งมวยในสภาที่ตุรกีนะครับ
ครับ
หลังนักการเมืองในสภาตุรกีนั้นทะเลาะกันเหตุมาจากฝ่ายค้านนั้นถูกต่อยครับหลังจากเรียกร้องให้สสที่ชื่อว่าคานอาทาเล่ได้รับการอนุมัติเข้าสภาครับ นี่ครับท่านที่ได้ดูรายการสดในตอนนี้ก็จะเห็นนะครับภาพของความชุลมุนชุลเกในสภาของตุรกีครับ ถามว่าอาทาเล่นี่เป็นใครทำไมถึงเป็นสาเหตุของมวยหมู่ครั้งนี้นะครับอาทาเล่เนี่ยมีประวัติเคยติดคุกจากข้อหาก่อการประท้วงต่อต้านรัฐบาลครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยได้รับเลือกตั้งให้มาทำงานในสภานิติบัญญัติโดยคลิปวิดีโอนั้นแสดงให้เห็นว่าสสหลายคนจากพรรค AKP ที่เป็นฝ่ายรัฐบาลนั้นกรูเข้าต่อยอาเมดวิกที่โพเดียมและมีอีกเป็น10คนเลยนะครับที่ร่วมวงวิวาทครั้งนี้จนถึงขั้นมีคนเลือดตกยางออกเลยครับ อาทาเล่นั้นถูกศาลสั่งจำคุก 18 ปีในปี 2022 หลังถูกกล่าวหาว่าพยายามล้มล้างรัฐบาลเพราะว่าต้องสงสัยว่าช่วยจัดตั้งมวลชนในการประท้วงเมื่อปี 2013 โดยมีผู้ร่วมขบวนการก็คือโอสมาคาวาล่าซึ่งถูกจำคุกในเวลานี้เช่นเดียวกันกับผู้ต้องหารายอื่นอีก 6 คนครับโดยทั้งหมดนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหา และแม้ว่าจะถูกคุมขังนะครับแต่ว่าอาทาเล่เนี่ยกระแสนิยมถึงขั้นได้รับเลือกตั้งเป็นสสในเดือนพฤษภาคมนะครับโดยเป็นตัวแทนของพรรค TIP หรือว่า Workers' Party of Turkey ครับ ต่อมาสภามีมติให้เขานั้นต้องยุติบทบาทลงแต่ว่าในวันที่ 1 สิงหาคมนั้นศาลรัฐธรรมนูญของตุรกีมีมติให้คำสั่งยุติบทบาทนั้นเป็นโมฆะครับ ส่วนซิกนั้นซึ่งทำหน้าที่รองประธานสภาพอมีมวยอย่างนี้ครับก็สั่งให้ที่ประชุมนั้นพัก 45 นาทีครับและพรรค TIP ก็เรียกร้องต่อนะครับให้มีการปล่อยตัวอาทาเล่ออกจากคุกครับ
ครับก็ จริงๆข่าวนี้เนี่ยได้เห็นดีกรีความร้อนแรงของการเมืองตุรกีแล้วก็บทบาทของศาลรัฐธรรมนูญของประเทศเขาด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นข่าวสารที่มีตัวแสดงที่คนไทยนั้นอาจจะเคยได้ยินชื่อแล้วก็สามารถที่จะยึดโยงได้ถึงบทบาทนะครับเอาละครับเราจะพูดถึงข่าวคุณนุ้งนิ่งกันบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ทุกคนก็ติดตามการเมืองกันอย่างใกล้ชิดผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็เช่นเดียวกันกับสื่อต่างประเทศนะคือตั้งแต่เรื่องราวของศาลรัฐธรรมนูญที่มีคำสั่งเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลนะฮะยุบพรรคก้าวไกลก็
ครับ
นำมาซึ่งนะครับคดีทางการเมืองนะครับแล้วก็คุณ อุ๊งอิ๊งนะครับหรือว่าคุณแพทองธารนั้นก็ได้รับการโหวตในสภาเมื่อวันศุกร์เป็น นายกรัฐมนตรีหญิงของไทยคนที่31นะครับสื่อทั่วโลกก็เกาะติดการเลือกนายกครั้งนี้นะครับที่เกิดขึ้นในสภาผู้แทนราษฎรอย่างคึกคักนะครับโดยคุณแพทองธารหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งนั้นได้เสียงโหวต319เสียงเกือบ2ใน3ของสสนะครับสนับสนุนให้เธอเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ของไทยนะครับ นิวยอร์กไทมส์นะครับเปิดเรื่องว่ารัฐสภาไทยเลือกแพทองธารชินวัตรวัย37ปีเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศในวันศุกร์ส่งให้แคนดิเดตที่ไม่มีประสบการณ์บริหารประเทศทำหน้าที่เป็นผู้นำชาติในภาวะที่การเมืองปั่นป่วนรุนแรงนะครับ สื่อแห่งนี้กล่าวถึงแพทองธารว่าเป็นลูกคนที่ 3 และคนสุดท้องของทักษิณชินวัตรนักธุรกิจใหญ่วัย 75 ปี ที่เป็นนายกรัฐมนตรีในช่วงปีคศ 2001 ถึง 2006 ซึ่งพรรคของเขา หรือพรรคในนามของเขานั้นต่างชนะการเลือกตั้งหลายครั้ง นิวยอร์กไทมส์รวมทั้งสื่ออื่นต่างกล่าวถึงความเป็นครอบครัวการเมืองของตระกูลชินวัตรนะครับและการถูกทหารโค่นอำนาจในสมัยของทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นอาของคุณอุ๊งอิ๊ง รวมทั้งกรณีที่ลุงเขยของเธอซึ่งก็คืออดีตนายกรัฐมนตรีสมชายวงศ์สวัสดิ์นั้นซึ่งเขาถูกศาลสั่งยุบพรรคของเขานะครับ หนังสือพิมพ์ที่ทรงอิทธิพลของสหรัฐฉบับนี้กล่าวว่าแพทองธารเรียนจบคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและเรียนต่อสาขาบริหารการโรงแรมที่ University of Surrey ที่อังกฤษนอกจากนั้นแล้วยังย้อนดูคำพูดของเธอเมื่อเดือนมีนาคม 2 ปีก่อนที่กล่าวว่าเธอนั้นรักในธุรกิจโรงแรม คือแบบมี passion นะครับใน quote ของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้แต่ต่อมาเนี่ยเธอเปลี่ยนใจอยากจะเล่นการเมืองตั้งแต่มีลูกเพราะว่าอยากจะสร้างอนาคตที่น่าอยู่ขึ้นสำหรับประเทศนี้สำหรับลูกๆของเธอนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งต่างให้รายละเอียดถึงการขึ้นมาซึ่งอำนาจของคุณอุ๊งอิ๊งหลังจากการเลือกตั้งปีที่แล้วที่พรรคเพื่อไทยของเธอนั้นไม่ได้ชนะการเลือกตั้งแต่ทางตันทางการเมืองทำให้พรรคอันดับหนึ่งอย่างก้าวไกลนั้นไม่สามารถขึ้นมาเป็นรัฐบาลได้ อีกทั้งกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกลเมื่อวันที่ 7 สิงหาคมและต่อมามีมติทำให้คุณเศรษฐาทวีสินออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี1สัปดาห์หลังจากนั้นนะครับ ส่วนรอยเตอร์สรายงานว่าแพทองธารนั้นเป็นมือใหม่ทางการเมืองและได้นำเสนอถ้อยคำที่เธอกล่าวถึงความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีของเธอด้วยนะครับ
And I talked to Kun Srettha, and I talked to my family, and I talked to a lot of people from my party, and I decided that it's about time to do something
ครับคุณแพทองธารนั้นบอกว่าเธอนั้นได้พูดกับอดีตนายกเศรษฐา
for the country and for the party as well. And I hope that I can
ทวีสิน
do my best
รวมทั้งคนในครอบครัวของเธอและคนในพรรคเพื่อไทยและตัดสินใจว่ามันถึงเวลา
to make the country go forward.
แล้วที่จะทั้งต้องทำอะไรเพื่อประเทศและพรรคและบอกว่าเธอรู้สึกเป็นเกียรติและมีความสุขมาก ทางด้านณัฐพรบัวมหากุลตำแหน่ง Managing Partner ของบริษัทที่ปรึกษา Vero Advocacy บอกกับ Reuters ว่าตระกูลชินวัตรนั้นกำลังเดินหมากที่เสี่ยงและการทำเช่นนี้ทำให้แพทองธารตกเป็นเป้าและอยู่ในสถานการณ์ที่สุ่มเสี่ยง รอยเตอร์สได้กล่าวถึงความเสี่ยงในการเมืองของไทยในช่วงต่างๆนะครับเช่นช่วงที่เกิดการปฏิวัติแล้วก็คำสั่งตัดสินของศาลที่เคยล้มรัฐบาลมาแล้วหลายครั้งนะครับ ทางด้านสื่อ AFP ของฝรั่งเศสรายงานว่า อุ๊งอิ๊งนั้นเป็นนายกหญิงคนที่2ของไทยตามรอยคุณอาอดีตนายกยิ่งลักษณ์และเป็นผู้นำฝ่ายบริหารของไทยที่อายุน้อยที่สุดตลอดจนเป็นบุคคลรายที่3ที่ได้เป็นนายกไทยจากตระกูลที่ทรงอิทธิพลแต่ก็มีคนรักและชัง AFP อ้างคำพูดของผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลแห่งคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่กล่าวว่าแพทองธารนั้นจะต้องระวังไม่ให้ดูเหมือนว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลของอดีตนายกทักษิณผู้เป็นพ่อมากเกินไป ทั้ง AFP และ New York Times ระบุด้วยนะครับว่าความท้าทายข้างหน้าของคุณแพทองธารในฐานะนายกรัฐมนตรียังมีเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไทยที่อ่อนแรงอีกด้วย ส่วนสำนักข่าว AP สัมภาษณ์ณพล จตุศรีพิทักษ์นักวิจัยสาขารัฐศาสตร์แห่งสถาบัน ISEAS Yusof Ishak Institute ที่สิงคโปร์ที่กล่าวว่าพรรคเพื่อไทยและพรรคศัตรูในอดีตฝ่ายอนุรักษ์นิยมภายใต้การนำของแพทองธารนั้นอาจจะสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้มากขึ้นเพราะเธอมีสิ่งที่คุณเศรษฐาไม่มีซึ่งก็คือสายตรงไปยังบิดาผู้ทรงอิทธิพลที่มีอำนาจในการตัดสินใจนั่นเองครับ ครับนั่นก็เป็นเพียงแค่ช่วงแรกของรายการสุดสัปดาห์กับ
ครับ
VOA นะครับแล้วยังมีข่าวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของไทยนะครับพักสักครู่เดียวครับ ครับเรื่องราวเชิงเปรียบเทียบการเมืองไทยกับการเมืองของกัมพูชานะครับในช่วงโมงยามที่มีการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่นี้นะครับสามารถเข้ามาดูได้ทาง live stream ของเรานะครับทั้ง Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ VOA Thai นะครับเอาล่ะเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างคุณเยี่ยมยุทธได้ไปดูเชิงเปรียบเทียบแล้วก็ไปสัมภาษณ์ผู้สันทัดกรณีด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับคือการกลับขึ้นสู่อำนาจทางการเมืองของคนที่ใช้นามสกุลชินวัตรเนี่ยนะครับ คือเป็นหนึ่งในการกลับคืนสู่อำนาจทางการเมืองของรุ่นลูกนะครับก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่กัมพูชาก็คือการส่งต่ออำนาจจากฮุนเซนสู่ฮุนมาเน็ตนะครับผมก็เลยไปคุยกับทางบรรณาธิการอาวุโสของ VOA ภาคภาษาเขมรครับเกี่ยวกับเรื่องของโมเดลการขึ้นสู่อำนาจของผู้นำรุ่นลูกของตระกูลการเมืองทั้งกัมพูชาและไทยและความถามเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศในช่วงต่อจากนี้ครับ
นางสาวแพทองธารชินวัตรได้รับคะแนนเห็นชอบมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิก <coughs> ได้เห็นชอบเพื่อเสนอแต่งตั้ง นางสาวแพทองธาร
พลันที่เสียงรับรองในรัฐสภาเมื่อวันศุกร์เสร็จสิ้นนะครับ
ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญ มาตรา
นางสาวแพทองธารชินวัตรก็ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารประเทศในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่31ครับ
159 ต่อไปนะครับ
เมื่อปีที่แล้วเรื่องราวเดียวกันนี้เกิดขึ้นที่ประเทศกัมพูชาครับคุณรัตพลเมื่อฮุนเซนนายกรัฐมนตรีผู้ครองอำนาจเกือบ 40 ปีนั้นส่งต่อตำแหน่งนายกให้กับฮุนมาเน็ตผู้เป็นบุตรชายหลังพรรคประชาชนกัมพูชานั้นชนะเลือกตั้งถล่มทลายแบบที่ไม่มีพรรคฝ่ายค้านลงเลือกตั้งต่อก่อนครับ ถึงแม้จะต่างกันด้วยเส้นทางและเงื่อนไขทางการเมืองแต่ว่าสิ่งที่ เกิดขึ้นเนี่ยก็บอกเล่าเรื่องราวนะครับในวันที่ตระกูลการเมืองใหญ่ของไทยและกัมพูชาซึ่งก็มีความใกล้ชิดสนิทสนมกันมายาวนานด้วยได้ทำอย่างเดียวกันก็คือส่งมอบบทบาทและอำนาจทางการเมืองให้กับทายาทรุ่นลูกครับ ในวันเดียวกันกับการลงคะแนนรับรองนายกคนใหม่นั้นฮุนมาเน็ตก็ส่งสารแสดงความยินดีไปยังแพทองธารนะครับและระบุว่าในการนี้ข้าพเจ้ารอคอยที่จะขยายความสัมพันธ์และความร่วมมือเพื่อประโยชน์ร่วมกันของประเทศและประชาชนของเราในด้านสันติภาพเสถียรภาพและความเจริญรุ่งเรืองในภูมิภาคและที่อื่นๆ ต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับกิมเส่งเมนบรรณาธิการอาวุโสของ VOA ภาคภาษาเขมรให้ความเห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยและกัมพูชานั้นน่าจะเข้มแข็งขึ้นในช่วงการนำของบุตรวัย 46 ปีแห่งตระกูลฮุนและธิดาวัยย่าง 38 ปีแห่งตระกูลชินวัตรนะครับเมื่อพิจารณาจากสายสัมพันธ์ที่ยาวนานตั้งแต่สมัยพ่อนะครับที่ต่างฝ่ายต่างเรียกกันเลยครับว่าเป็นพี่น้องครับ
In the eye of a political analyst and expert, the two families' relation is more than politics, becoming
คุณกิมเส่งเมนนั้นบอกว่าความสัมพันธ์ของสองครอบครัวนั้นมากกว่าการเมือง
personal and family relation. So
ครับกลายเป็นเรื่อง
I believe that
การเมืองและ
the two young leaders will try to forge a way
ความสัมพันธ์ของครอบครัว ผมเชื่อว่าผู้นำรุ่นหนุ่มสาวจะพยายาม สร้างความสัมพันธ์อันดีที่จะสร้างประโยชน์กับทั้งสองประเทศ
and build a better relation and also benefit the
สื่อพนมเปญโพสต์ของกัมพูชารายงานนะครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณและคุณเซนนั้นมีความเป็นมายาวนานตั้งแต่ปี 2535 ครับตั้งแต่สมัยที่คุณทักษิณนั้นทำธุรกิจอยู่ที่กัมพูชาครับโดยความสัมพันธ์นี้ยาวนานมาจนถึงสมัยที่คุณทักษิณเข้าสู่การเมืองและความสัมพันธ์นี้ครับทานทนต่อวิกฤตการณ์การเมืองทั้งในและนอกประเทศสารพัดเลยครับยกตัวอย่างเช่นการบุกสถานทูตไทยในกัมพูชาเมื่อปี 2546 การรัฐประหารรัฐบาลไทยรักไทยและเพื่อไทยนะครับไปจนถึงเรื่องของความขัดแย้งกรณีเขาพระวิหารด้วยครับ โดยในช่วงเวลาเหล่านี้นั้นกัมพูชาไม่เพียงแต่เป็นที่รับรองการมาเยือนของคุณทักษิณและสมาชิกตระกูลชินวัตรที่มาเยี่ยมเยือนฮุนเซนเป็นระยะระยะแต่ว่าผู้นำกัมพูชานั้นยังเคยแต่งตั้งคุณทักษิณที่ตอนนั้นนี้ลี้ภัยจากไทยไปแล้วนะครับให้เป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจและปฏิเสธคำขอส่งตัวคุณทักษิณในฐานะผู้ร้ายข้ามแดนที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีของไทยนั้นร้องขอเมื่อปี 2552 ครับ โดยสมาชิกของสองตระกูลนี้ก็ยังคงไปมาหาสู่กันทั้งในวาระส่วนตัวและวาระทางการเมืองนะครับเห็นได้จากการเยือนบ้านจันทร์ส่องหล้าของฮุนเซนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตามมาด้วยการเยือนกัมพูชาของคุณแพทองธารและทีมงานพรรคเพื่อไทยในเดือนถัดมานะครับแล้วก็ได้เข้าพบกับทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตและบุคคลระดับผู้นำอีกหลายคนครับ โดยทายาทการเมืองของสองตระกูลนี้เรียกว่ามาถึงจุดที่เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเส้นทางที่ต่างกันนะครับคุณรัตพลฮุนมาเน็ตเนี่ยมีพื้นฐานทางด้านการเมืองนะครับส่วนคุณแพทองธารนั้นมีพื้นเพมาจากพื้นฐานที่ทำงานจากวงการธุรกิจมากกว่าครับ
อือฮึ
อย่างที่รายงานข่าวเมื่อสักครู่นะครับคุณแพทองธารก็จบรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ไปต่อโทที่ มหาวิทยาลัยเซเรสหราชอาณาจักรครับ โดยก่อนที่จะขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั้นเธอเคยเป็นประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของพรรคเพื่อไทยและรับตำแหน่งหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการทางการเมืองของพรรคในช่วงหาเสียงเลือกตั้งปี 2566 ครับ ก่อนหน้านั้นเธอเคยรับตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารในกลุ่มธุรกิจโรงแรมบริษัท Rent Development จำกัดและกรรมการบริษัทของเครือโรงแรม Rosewood โรงแรม Thames Valley และสนามกอล์ฟอัลไพน์โรงแรม SC Park ครับตามประวัติที่เผยแพร่ในเว็บไซต์ของพรรคเพื่อไทยส่วนฮุนมาเน็ตนั้นจบการศึกษาจากวิทยาลัยกองทัพบกสหรัฐที่เมืองเวสต์พอยต์รัฐนิวยอร์กนะครับก่อนจะไปศึกษาในระดับปริญญาโทด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กและจบปริญญาเอกด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบริสตอลประเทศอังกฤษครับ
อืม
ส่วนเส้นทางการเมืองนั้นฮุนมาเน็ตถูกจัดวางให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพบกและรองผู้บัญชาการกองกำลังกัมพูชาเคยถูกพ่อนั้นส่งไปบัญชาการรบด้วยนะครับที่สมรภูมิเขาพระวิหารเมื่อปี 2551 และ 2553 ตามการรายงานของสื่อ Radio Free Asia ครับ โดยบก.อาวุโสของ VOA คแมนั้นกล่าวว่าฮุนเซนพยายามปั้นบุตรชายคนนี้ให้เป็นผู้นำมานานมากแล้วนะครับเพราะว่ามีการนำไปพบกับผู้นำประเทศต่างๆมาก่อนที่จะส่งต่ออำนาจด้วยครับ ส่วนคำถามที่ว่าบทบาทของคุณทักษิณนับจากนี้จะเป็นอย่างไรและจะมีอิทธิพลต่อการทำงานของคุณแพทองธารหรือไม่นั้นก็ยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับแต่ว่าในกรณีของกัมพูชานั้นฮุนเซนในวัย 72 ปีที่ตอนนี้ควบตำแหน่งประธานวุฒิสภาและประธานองคมนตรีนั้นยังไม่มีทีท่าจะวางมือจากการสั่งการไปยังกลไกบริหารครับคุณกิมเสงยกตัวอย่างการจับกุมนักเคลื่อนไหวที่วิจารณ์โครงการความร่วมมือเศรษฐกิจของกัมพูชาลาวและเวียดนามเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ฮุนเซนนั้นพูดเองเลยครับว่าเป็นคนสั่งให้จับกุมครับ
To me, this age represent dynamic new generation of the people, of the voters. If they have their own idea, if they are able
คุณกิมเสงเมนกล่าวว่าสำหรับผมยุคนี้เป็นยุคแห่งความเคลื่อนไหวยุคแห่งประชาชนและของผู้ลงคะแนนเสียงรุ่นใหม่ถ้าพวกเขาซึ่งหมายถึงฮุนมาเน็ตและคุณแพทองธารนะครับมีไอเดียและสามารถเป็นผู้นำได้ตามศักดิ์และสิทธิ์ของตนตามที่ได้รับเลือกตั้งมาก็ดีสำหรับประเทศแต่ถ้ามีนักการเมืองอาวุโสโดยเฉพาะจากในครอบครัวของตัวเองก็คือพ่อของพวกเขาชักใยอยู่เบื้องหลังพวกเขาก็จะไม่มีอำนาจในการตัดสินใจที่มากพอครับนั่นก็คือเรื่องราวของความเคลื่อนไหวของตระกูลทางการเมืองที่มีขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วและเรื่อยมาถึงปีนี้ครับของสองประเทศครับ
they are
ครับน่าสนใจมากดูแล้วฮุนเซนเนี่ยยังมีบทบาทอยู่หลายอย่างในทางการเมืองนะครับส่วนในกรณีของไทยนั้นยังคงต้องจับตามองนะครับว่าต่อไปจะเป็นอย่างไรครับเอาละครับมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กกันนะครับยังคง
ครับ
rebound ต่อเนื่องคุณผู้ชม หลังจากที่มีแรงเทขายก่อนหน้านี้ในเดือนสิงหาคมนะครับ ดัชนีสำคัญสำคัญอยู่ในแดนบวกนะครับเมื่อตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กปิดทำการดาวโจนส์ปิดบวก 96.70 มาอยู่ที่ 4659.76 S&P เพิ่มขึ้น 11.03 อยู่ที่ 5,554.25 NASDAQ กระเตื้องขึ้นมา 37.22 อยู่ที่ 17,631.72 ราคาทองคำดีดขึ้น 2.16% มาอยู่ที่ 2,546 ดอลลาร์กับอีก 20 เซนต์ต่อออนซ์ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์แลกได้ 34.64 บาทนะครับเอาละครับข่าวปิดท้ายวันนี้นะครับถูกโปรดิวเซอร์แซวนะฮะว่าเป็นข่าวที่ทำมาแล้วแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสออกวันนี้สมกับชื่อหัวข้อข่าวที่เกี่ยวข้องกับฟอสซิลนั่นเองนะครับ
เก่าเก่าเก็บพอดีนะครับ
ครับแต่ก็ยังทันสมัยนะเพราะว่าถือเป็นการค้นพบนะที่เป็นข้อถกเถียงใหม่นะครับเกี่ยวกับไซส์ของมนุษย์จิ๋วนะครับ
ครับ
คือเรื่องราวเมื่อ 20 ปีก่อนคุณผู้ชมบนเกาะฟลอริสในอินโดนีเซียนะครับนักวิทยาศาสตร์สำรวจฟอสซิลของเผ่าพันธุ์มนุษย์ยุคแรกๆนะครับและสามารถที่จะวัดความสูงของซากที่พบได้เขาบอกว่าคนซากมนุษย์ที่พบตอนนั้นเนี่ยมีความสูงเพียงแค่3ฟุตครึ่งหรือประมาณ100กับอีก7เซนเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
ซึ่งนำมาซึ่งคำว่าฮอบบิทนะฮะในการเรียกมนุษย์โบราณเหล่านี้นะครับแต่การศึกษาชิ้นใหม่ชี้ว่าความจิ๋วของมนุษย์ที่พิกัดการค้นพบดังกล่าวนั้น มีขนาดเล็กยิ่งกว่าเดิมนะครับโดยผู้ร่วมเขียนรายงานวิจัยชิ้นใหม่ที่ชื่อยูสุเกะคาอิฟุนะครับแห่งมหาวิทยาลัยโตเกียวกล่าวผ่านอีเมลว่าเราไม่คิดว่าจะพบหลักฐานว่ามีมนุษย์ที่มีขนาดเล็กลงจากสถานที่เดิมนะครับฟอสซิลเดิมของฮอบบิทที่นักวิจัยขอยืมชื่อมาจากตัวละครในนิยาย Lord of the Rings นั้นสะท้อนถึงขนาดมนุษย์เมื่อ
明らかというか、明らかに大 人ってだけなんですが、これはちょっと、
60,000 ถึง 100,000 ปีที่แล้วนะครับ
嬉しさと両方混じった感じだったですね。
การค้นพบใหม่ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เรียกว่าแมตาแมเกนะครับห่างจากจุดเดิม
こんなに綺麗な血管なのかっていう。
72 กิโลเมตร นักวิเคราะห์กระดูกจากแหล่งค้นพบแมตาแมนเกนั้นชี้ว่ามนุษย์บริเวณดังกล่าวเตี้ยกว่าที่เคยสำรวจพบราว 6 เซนติเมตรและหลักฐานเหล่านี้มีอายุประมาณ 700,000 ปีคุณผู้ชมโดยการศึกษาชิ้นนี้ถูกตีพิมพ์ในวารสาร Nature Communications เมื่อวันอังคารนะครับนักวิทยาศาสตร์เคยถกเถียงเกี่ยวกับวิวัฒนาการของฮอบบิทเหล่านี้ที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ตามเกาะ Flores นะว่า Homo floresiensis นะครับ เหล่าผู้เชี่ยวชาญสงสัยว่าเหตุใดมนุษย์โบราณจึงวิวัฒนาการจนมีขนาดเล็กขนาดนี้นะเป็นคำถามที่สำคัญมากแล้วก็เชื่อว่าฮอบบิทแห่งเกาะฟลอเรสนั้นคือมนุษย์โบราณกลุ่มท้ายๆที่สูญพันธุ์ไปนะครับขณะนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าฮอบบิทเหล่านี้นั้นมีขนาดตัวหดจากสายพันธุ์โฮโมอิเร็กตัสซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่เก่าแก่กว่านั้น ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงเห็นว่าจำเป็นนะที่จะต้องค้นต่อไปว่าบรรพบุรุษขนาดเล็กเหล่านี้ดำรงชีวิตณอยู่ช่วงใดของวิวัฒนาการมนุษย์กันแน่นะครับก็เป็นปริศนาของมวลมนุษยชาติในเรื่องของขนาดความจิ๋วนะครับ
ครับ ไม่แน่นะครับเรื่องของ Hobbits ที่คนดูในภาพยนตร์เรื่อง Lord of the Rings เนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่คล้ายกันแต่ว่าเกิดขึ้นในยุคหมายถึงโบราณนะครับตัวตนของมนุษย์ที่มีขนาดเล็กขนาดนั้นนะครับในนิยายอาจจะมีขึ้นจริงๆก็ได้นะครับ
ครับนับหมื่นนับแสนปีเลยทีเดียวนะครับเอาละครับนั่นก็เป็นรายการสุดสัปดาห์กับ
ครับ
VOA ที่เรานำข่าวสารด้านต่างๆมานำเสนอนะครับและผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุริชยาต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ voathai.com รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลก ผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทย และสุดสัปดาห์กับ VOA ทั้งยังเรียนรู้เรื่องราวทางวัฒนธรรมและไลฟ์สไตล์ผ่านรายการภาษาอังกฤษแบบอเมริกันของเรา ติดตามความเคลื่อนไหวในประเทศสหรัฐ การเมืองอเมริกัน พร้อมเข้าใจที่มาที่ไปของเหตุการณ์สำคัญ รวมถึงข่าวต่างประเทศจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ VOA ยังมีบทสัมภาษณ์และคอนเทนต์แบบ Exclusive จากบุคคลที่น่าสนใจหลากหลายวงการ และยังมีเรื่องราวของคนไทยในประเทศสหรัฐอีกด้วย